ขวนขวายแต่ในการบำเพ็ญกุศล นะแม้อานุภาพกุศลของนายกติการหนึ่ง ล้นเหลือนะ ก็เกิดทึ่งว่างั้นเถอะแล้วก็พระองค์ก็จะคิดขวนขวายในกุศล จะอันจะเป็นเหตุให้ท่องเที่ยวอยู่ในสุคติโลกสวรรค์ตลอดกาลนาน คำว่าไม่ทรงเสพปัจจัยที่ทรงเนรมิตขึ้นเองคือไม่ทรงใช้สอยปัจจัยคือพระคันธกุฎีที่ทรงเนรมิตขึ้นมาด้วยพระองค์เองโดยประการที่ฝนไม่อาจรั่วรดได้หรือไม่ทรงเนรมิตปัจจัยแม้ทุกอย่างด้วยพระองค์เองเพื่อจะทรงใช้สอยเองนะ คำว่าสร้างแต่สิ่งแปลกๆสร้างแต่สิ่งที่น่าพิศวงให้ชาวโลกหลงงมงาย นะพระน่าจะฟังกันแต่บ้างนะครับ ทำไมมงคลกันอยู่ได้สะดอกเคราะห์ ดูดวงดูโชคชะตาคนทั้งหลายก็อยู่ได้ คือสร้างแต่สิ่งแปลกๆคือน่าอัศจรรย์ สร้างแต่สิ่งน่าพิศวงคือน่าฉงนใจ ล่อให้ชาวโลกหลงงมงาย เพื่อที่คนเหล่านั้นจะได้นับถือบูชา นะไม่มุ่งไปในอันอนุศาสตร์สั่งสอนเพื่อให้ละอกุศลเจริญกุศลและเพื่อเพิ่มพูนปัญญาเป็นสำคัญไม่เอาเรื่องนี้เป็นสำคัญนะ เดี๋ยวนี้ทำกันอย่างนี้มันน่าสลดใจจริงๆนะ แล้วคนก็เข้าใจอย่างนั้นว่าพระดีจะต้องมีอภินิหาร นะเพราะฉะนั้นก็เป็นอันว่า ท่านก็ต้องมีภาระเอาไม้เคาะหัวก็เรื่อยไปนะหน้าที่ของพระมีอย่างนี้เองนะคือการสงเคราะห์ชุมชน
ต้องดูดเสียงหรือเปล่าอาจารย์
นะ
ต้องดูดเสียงหรือเปล่า
ต้องไม่ต้องดูเสียงแล้วพูดนะไม่ต้องกลัวอะไร นะเป็นอย่างนี้ นะไปคนเข้าไปหาพระหมายไปกันล้นหลามล้วนแต่ไปหา มงคลไปหา
ซึ่งไม่ใช่มงคลแท้จริง
สิ่งที่ น่าทึ่งมีอิทธิมีปาฏิหาริย์นะไปให้ท่านผูกดวงทำนายโชคชะตาอย่างนั้นอย่างนี้นั่นมันเป็นเรื่องของชาวบ้านนะถ้าเป็นพระแล้วทำตัวเป็นหมอดูมันไม่เข้าท่าเลยนะ อะไรนะ นักกัตตังปฏิมาเนนตังอัตโถภารังอุปัจจคาอัตโถอัตถัสสะนักขตังกิงกริสันติตาระกา แปลว่า นะประโยชน์ย่อมร่วงย่อมล่วงเลยคนพาลเพื่อเอาแต่เหงนดูเลิก ประโยชน์นั่นแหละเป็นเรื่องของประโยชน์ ดวงดาวทั้งหลายจักกระทำอะไรได้ นี่เป็นอย่างนี้นะตรัสสอนมาตั้งนานก็ยังตั้งหน้าตั้งตาผูกรวม ทำนายทายทักอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีเรื่องถูกจับสึกอะไรอะไรกันสารพัดนะฝังรูปฝังรอยอะไรออกโทรทัศน์น่าเกลียดที่สุดนะครับ ก็เรียกว่าสร้างแต่สิ่งน่าพิศวง ปัญหาที่8
อาจารย์รบกวนถามนะอาจารย์ ที่พระพุทธองค์รับสั่งให้ไปรื้อหลังคาของนายฆติการนี้พระองค์รู้อยู่แล้วถ้าไปถึง ยินดีทั้งสามท่านเลยว่าต้องให้อยู่แล้ว
ต้องให้พระองค์ทรงทราบอัธยาศัยในคติการ นะ
ท่านอาจารย์ครับ ท่านพระมหากัสสปะ ทรงปลาบปลื้มกับการที่พระองค์ทรงแลก ผ้าจีวรกันเนี่ยนะครับ แต่ความปลาบปลื้มอย่างนั้นเป็นจิตประเภทไหนของพระ
ศรัทธา
ท่านเป็นพระอรหันต์หรือยัง
นะ ยัง
อ๋อตอนนั้นยังอ่ะ
จะบวช ยัง พอเจอกันถึงนะบวชกำลังประพฤติธรรม นะ ก็รับสั่งว่าจีวรของเธอไม่เหมาะ อย่างนั้นนะ ก็เปลี่ยนจีวรของพระองค์ ให้ไปเอาจีวรของพระมหากัสสปะมานุ่งห่มเทศ นะครับ ท่านชื่อเดิมว่าปิปปิริท่านพระมหากัสสปะ เอาแล้วต่อไปเป็นปัญหาที่8พระมณราชวาทปัญหา พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนพระตถาคตทรงภาสิทธิความข้อนี้ไว้ว่า อาหามัสมิภิกเวพระมโนยาจะโยโค แปลว่าดูกระภิกษุทั้งหลายเราเป็นพราหมณ์ผู้ควรแก่การขอดังนี้ นะคือว่าเป็นพราหมณ์ใจดีใครขออะไรก็ให้ คนทั้งหลายเห็นว่าผู้นี้แหละเป็นผู้ที่เราสมควรจะขอในสิ่งที่เราต้องการได้ เรียกว่ายาจะโยโค และยังตรัสไว้อีกว่าราชมัสมิเสระ ดูก่อนท่านเสระเราเป็นพระราชาดังนี้เดี๋ยวเป็นพราหมณ์เดี๋ยวเป็นพระราชา นะ พระคุณเจ้านาคเสนถ้าหากว่าพระผู้มีพระภาค ตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลายเราเป็นพราหมณ์ผู้ควรแก่การขอดังนี้จริงไซ ถ้าอย่างนั้นคำที่ตรัสไว้ว่าดูกระท่านเสระเราเป็นพระราชาดังนี้ก็ย่อมไม่ถูกต้อง ถ้าหากพระตถาคตตรัสไว้ว่าดูกระท่านเถระเราเป็นพระราชาดังนี้จริงไซ ถ้าอย่างนั้นคำที่ตรัสไว้ว่าดูกระภิกษุทั้งหลายเราเป็นพราหมณ์ผู้ควรแก่การขอดังนี้ก็ย่อมไม่ถูกต้อง คำหนึ่งถูกอีกคำที่เหลือก็ต้องไม่ถูกเพราะขัดแย้งกัน ทรงเป็นกษัตริย์บ้างเป็นพราหมณ์บ้างในชาติเดียวกันจะชื่อว่ามีสองวรรณะได้ก็หาไม่นี่ ราชาในวรรณะกษัตริย์นะครับพราหมณ์ก็วรรณะพราหมณ์ ปัญหาแม่นี้ก็มีสองเงื่อนตกถึงแก่ท่านแล้วขอท่านจงคลี่คลายปัญหานั้นเถิด <coughs> พระนาคเสนขอถวายพระพรพระมหาบพิตร มหาบพิตรพระผู้มีพระภาคทรงภาสิทธิความข้อนี้ไว้ว่าดูกระภิกษุทั้งหลายเราเป็นพราหมณ์ผู้ควรแก่การขอดังนี้จริง และตรัสไว้อีกว่าดูกระท่านเสระเราเป็นพระราชาดังนี้จริง ก็เหตุที่ทำให้พระตถาคตทรงได้ชื่อว่าเป็นทั้งพราหมณ์เป็นทั้งพระราชามีอยู่ เรื่องนี้มีเหตุมีปัจจัยที่ทำให้ได้ชื่อว่าเป็นทั้งพราหมณ์เป็นทั้งพระราชาไม่ได้ขัดแย้งกันหรอก พระเจ้ามิลินเหตุที่ทำให้พระตถาคตทรงได้ชื่อว่าเป็นทั้งพราหมณ์เป็นทั้งพระราชานั้นคืออะไรเล่าพระคุณเจ้านาคเสน พระนาคเสนขอถวายพระพรอกุศลธรรมชั่วอันชั่วช้าทั้งหลายทั้งปวง พระตถาคตทรงลอยไปเสียได้แล้ว คือทรงละได้แล้วไปปราดแล้วถึงความพินาศแล้ว ตัดขาดแล้วสิ้นแล้วถึงความสิ้นไปแล้วดับไปแล้วสงบแล้วเพราะเหตุนั้นบัณฑิตจึงเรียกขานพระตถาคตว่าพราหมณ์ พราหมณ์นะ ถ้าเขา ถือว่าเขาเป็นผู้ลอยบาปจึงควรแก่นามว่าพราหมณ์พราหมณ์แปลว่าผู้ลอยบาป นะ เหล่ากอของพรหมก็จริงแต่ว่าเป็นผู้ลอยบาปได้ เพราะฉะนั้นเขาจึงมีการสรงน้ำในแม่น้ำคงคา นะเป็นวาระ เพื่อที่จะกำจัดบ่อบาป ออกจากตัวไหลไปตามกระแสน้ำคงคาเสีย นะ พระพุทธเจ้าก็ทรงได้ชื่อว่าพราหมณ์เพราะเหตุนี้คือรอยบาป แต่รอยของพระองค์ไม่ใช่ไปอาบน้ำ นะตัดขาด ด้วยพระญาณนะ มีอยู่ สูตรในธรรมบท ปาอิตาปาโพหิปรามโนสัมมจริยายะสัมมโนติวัจติ นะ ปัปพาชยมัตโนมะรังตัสสมา ปัปพชิโตติวุจติ แปลว่าบุคคลผู้ลอยบาปได้ชื่อว่าพราหมณ์ นะ เรียกว่าสมณะเพราะประพฤติสงบ คือประพฤติ สงบ บาปสงบอกุศลธรรมทั้งหลายทั้งปวงสมณะแปลผู้สงบ นะ ทีนี้ก็ เมื่อขับไล่มลทินของตนออกไปเสียได้ ก็เรียกว่าบรรพชิต มลทินก็กราคะโทสะโมหะขับไล่ออกไปเสียได้ก็ได้ชื่อว่าบรรพชิต นะเพราะว่าบรรพชิตมาจากปวชะนะ ที่แปลว่าบวชบวชนะปวชะแปลว่าขับไล่นะ ตามศัพท์มาขับไล่คนบวชเป็นบรรพชิตแต่ก็คนขับไล่ <coughs> มลทินนะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้ได้แต่โวหารสมัยนี้ ชื่อว่าสมณะก็ตามชื่อว่าบรรพชิตก็ตามนะครับ <coughs> ชื่อว่าพราหมณ์นั้นก็ไม่ค่อยเรียกกันแล้วเพราะไปซ้ำกับความหมายอื่น แต่สมณะบรรพชิตก็เรียกกันอยู่ก็ได้แต่โวหารไปอย่างนั้นเองหาสภาวะที่เป็นสมณะบรรพชิตอะไรกันไม่ได้ นะครับ <coughs> ธรรมดาว่าพราหมณ์ย่อมเป็นผู้ร่วงพ้นความสงสัยความคลางแคลงใจความลังเลใจ คือเป็นผู้ที่เลื่อมใสพรหมนะไม่มีความคลางแคลงใจลังเลใจในพระพรหมเลยแม้แต่น้อยพวกพราหมณ์ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ขอถวายพระพรแม้พระผู้มีพระภาคก็ทรงเป็นผู้ร่วงพ้นความสงสัยทำนองเดียวกันกับพราหมณ์ ความคลางแคลงใจความลังเลใจเพราะเหตุนั้นบัณฑิตจึงเรียกขานพระตถาคตว่าพราหมณ์นี่เป็นอีกข้อหนึ่ง นะที่ทำ ที่เป็นเหตุให้ได้ชื่อว่าพราหมณ์ นะ ตอนที่ตรัสรู้ใหม่ๆนะพระวาจาที่เปล่งมาครั้งแรกนะ ก็เกี่ยวกับความสงสัยนะครับ ยะถาหาเวปาตุภวันติธัมมา อาตาปิโนชายโตปรามนัสสะอัตตสะกังขาวปยันติสัพพา ยะโตปชานาติสเหตุธัมมัง นะแปลว่า อะไร <laughs> ในเวลาใด ธรรมทั้งหลายปรากฏ แก่พราหมณ์ เห็นไหมครับแก่พราหมณ์ นะ ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ นะ ลำดับนั้นความสงสัยนะ กังขาเนี่ยนะ ความสงสัยทั้งปวงก็ปราดไป เพราะ ได้เห็นธรรมพร้อมทั้งเหตุ นะ เพราะฉะนั้น ที่เป็นพราหมณ์ก็เพราะว่าหมดความสงสัย นะ แต่ว่าหมดความสงสัยเกี่ยวกับว่า นะนามรูปมาจากไหนอย่างนี้เป็นต้นในอดีตเราเคยมีแล้วหรือหนอ หรือไม่เคยมีในอนาคตจะมีหรือ นะหรือไม่จะมีโดยประการใดอย่างนี้เป็นต้นนะหมดในความสงสัยแบบนี้ไม่ใช่ความสงสัยเกี่ยวกับพรหม นะครับ <coughs> ทำไมถึงหมดความสงสัยตอบว่าเพราะว่าได้เห็นธรรมพร้อมทั้งเหตุ ธรรมดาว่าพราหมณ์ย่อมเป็นผู้สลัดออกไปจากภพคติภพสามกามภพรูปภพอรูปภพ คติห้านะมีติรชานคติเป็นต้นนะโยนิทั้งหลายเนี่ยมีติรชานมีอะไรนะ กัปปเสยกะ นะ กัปปเสยกะโยนิโยนิของสัตว์ผู้เกิดในครรภ์นะ อันทอะไรอีกนะ นี่อย่างนี้ก่อนสี่นะครับเอาสี่อะไรก็ได้ชาลาพุชะ โยนิกำเนิดของสัตว์ผู้เกิดในมดลูก อันทชะโยนิกำเนิดของสัตว์ผู้เกิดในไข่ แล้วก็ สังเสทชะโยนิ นะกำเนิดของสัตว์ผู้เกิดอยู่ใน ที่ สังสีท่าแปะแฉะชื้น และก็โอปปาติกะโยนิ กำเนิดของสัตว์ผู้ผุดเกิดทันที หลุดพ้นจากมลทินละอองหาผู้ทัดเทียมไม่ได้มลทินละอองอะไรที่ว่านี้ก็เป็นชื่อของกิเลส ราคะโทสะโมหะเท่านั้น เพราะเหตุนั้นบัณฑิตจึงเรียกขานพระตถาคตว่าพราหมณ์ นะ เพราะว่าพราหมณ์ยังมีความอีกความหมายหนึ่งว่าเป็นผู้ไม่มีมลทินนะ ธรรมดาว่าพราหมณ์ย่อมเป็นผู้มากโดยที่จะวิหารอันยอดเยี่ยมประเสริฐเป็นเลิศ นะขอถวายพระพรแม้พระผู้มีพระภาคก็ทรงเป็นผู้มากโดยทิพวิหารอันยอดเยี่ยมประเสริฐเป็นเลิศแม้เพราะเหตุนั้นบัณฑิตจึงเรียกขานพระตถาคตว่าพราหมณ์ นะ ธรรมดาว่าพราหมณ์ย่อมเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งการศึกษาคือการท่องพระเวทนั่นเอง การสอน ขึ้นชื่อว่าเป็นพราหมณ์สอนต้องสอนได้ในสมัยก่อนก็เรียนจากพราหมณ์กันทั้งนั้น วิธีการรับเอาทาน นะคือว่าทำทานที่เขาจะถวายให้เป็นเครื่องบูชาให้เป็นยันขึ้นมา เป็นทานพิเศษ การทรมานตนก็คือการฝึกตน นะเป็นแต่ละคราวเป็นแต่ละสมัยไปว่าสมัยนั้น นะจะต้องสมาทานวัดสมาทานศีลอะไรกันยังไงบ้าง ความสำรวมตนขนบธรรมเนียมคำอนุศาสตร์ก่อนเก่า และประเพณีวงศ์ นะขอถวายพระพรแม้พระผู้มีพระภาคก็เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งการศึกษาการสอน วิธีการรับเอาทานแต่วิธีการรับเอาทานของท่านนะ ก็เกี่ยวกับแนะนำทานที่เขาทำนะ ว่าควรทำอย่างนี้ไม่ควรทำอย่างนี้เพื่อประโยชน์คือกล่าวคืออานิสงส์ที่รุ่งเรือง การทรมานตนความสำรวมตนขนบธรรมเนียม คำอนุศาสตร์ก่อนเก่าและประเพณีวงศ์คือเป็นประเพณีของพระพุทธเจ้า นะหลายๆพระองค์แต่ครั้งก่อนเก่า เพราะแม้เพราะเหตุนั้นบัณฑิตจึงเรียกขานพระตถาคตว่าพราหมณ์ ธรรมดาว่าพราหมณ์ย่อมเป็นผู้มีปกติเข้าฌานด้วยสุขวิหารฌานที่ยิ่งใหญ่ สมัยก่อนพวกฌานพวกพราหมณ์เนี่ยนะครับเรื่องได้ฌานเป็นเรื่องธรรมดา นะ ท่านกาลเทวินดาบทได้สมาบัติ8นะท่านก็เป็นพราหมณ์ นะครับ ท่านอารานดาบทอุทกาดาบทก็เป็นพราหมณ์ใครใครเป็นที่เป็นดาบทฤาษีแต่การก่อน ล้วนแต่เป็นพวกพราหมณ์และก็ได้ฌาน ขอถวายพระพรพระผู้มีพระภาคก็ทรงเป็นผู้มีปกติเข้าฌานด้วยสุขวิหารฌานที่ยิ่งใหญ่ แม้เพราะเหตุนั้นบัณฑิตจึงเรียกขานพระตถาคตว่าพราหมณ์ นะคนทั้งหลายเรียกท่านว่าพราหมณ์ก็เพราะเหตุนี้เหมือนกัน นะ ธรรมดาว่าพราหมณ์ย่อมรู้จักอภิชาติ นะอภิชาติประเภทหรือพันธุ์ของสัตว์นะความเป็นไปและความเที่ยวไปในภพน้อยภพใหญ่และคติทั้งปวง นะ ในคัมภีร์ทางศาสนาพราหมณ์แม้เรื่องอภิชาติมันละเอียดละออแต่ละเกิน นะอย่างจำแนกขนาดมนุษย์ด้วยกันมันมีเขาจำแนกเป็นได้หลายประเภทเลยนะครับ นะ ทางวิทยาศาสตร์ยังเป็นเรื่อง ประเภทหยาบๆนะมองโกรอยอะไรต่ออะไร แต่ของพวกพราหมณ์นี่ละเอียดและก็ยังสัตว์ประเภทอื่นอีกนะครับ อย่างนี้ก็เรียกว่าอภิชาตินะ ตลอดจนความเป็นไปความเที่ยวไปในภพน้อยภพใหญ่และคติทั้งปวงนะเขารู้อย่างกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนั้นแต่ไม่เทียบเสมอไม่ได้เขารู้ได้กำลังของอภิญญาที่เขาเจริญได้ ว่าคนนี้ตายไปจากภพนี้แล้วไปเกิดเป็นเทวดาอยู่ในภพโน้นอะไรเขารู้นะครับไม่จะไม่รู้ อย่าเข้าใจว่าเรื่องเหล่านี้นะ พระพุทธเจ้าหรือพระภิกษุผู้มีฤทธิ์ มีอานุภาพในศาสนาของพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่รู้ได้ พวกเดรัจฉีรู้มา ก่อนแล้ว แต่ว่าไม่ได้รู้ตามความเป็นจริงว่าเหตุปัจจัยที่ทำให้ไฟนะคืออะไร ตรงนี้ ไม่มีทางจะรู้นะครับ ก็ไปเข้าใจว่าเป็นไปเพราะอานุภาพ ฤทธิ์ ของพระท่านท้าวมหาพรหมท่าน บันดาลให้เป็นไฟ ขอถวายพระพรแม้พระผู้มีพระภาคก็ทรงรู้จักอภิชาติความเป็นไปและความท่องเที่ยวไปในภพ น้อยภพใหญ่และคติทั้งปวงขอถวายพระพร แม้เพราะเหตุนั้นบัณฑิตจึงเรียกขานพระตถาคตว่าพราหมณ์ นะขอถวายพระพรพระนามว่าพราหมณ์ของพระผู้มีพระภาคนี้ไม่ใช่นามที่มารดาตั้งให้ นะ ไม่ใช่นามที่บิดาตั้งให้ ไม่ใช่นามที่พี่น้องชายตั้งให้ไม่ใช่นามที่พี่น้องหญิงตั้งให้ เรียกว่าเป็นพราหมณ์โดยสภาวะไม่มีใครมาตั้งให้ ไม่ใช่นามที่มิตรคนสนิทตั้งให้ไม่ใช่นามที่พวก ญาติสาโลหิตตั้งให้ พวก ญาติสาโลหิตนะญาติก็ญาตินะสาโลหิตก็สาโลหิตพูดติดกันไปบางคนแยกไม่ออกนึกว่าเป็นคำอะไรนะก็เรียก ติดพ่วงไปอย่างนั้นเองนะครับไม่ใช่ญาติ คืออะไรสาโลหิตเป็นไงเคยพูดแล้ว
ทางพ่อกับทางแม่ใช่ไหม
นะ มีโลหิตร่วมกันเรียกว่าสาโลหิตแต่ถ้าไม่มีโลหิตร่วมกันเรียกว่า ไม่เรียกว่าสาโลหิตอย่างเรานะครับ นะ แม่นะ อย่างนี้เป็นสาโลหิต ของเราแต่น้าญาติเหมือนกันไม่ใช่สาโลหิต ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางสายเลือดอะไรเลย แต่ถ้าพ่อ นะลุงอาอย่างนี้เป็นสาโลหิตนะ สายเลือดมาด้วยกัน อย่างนี้ ไม่ใช่นามที่พวกสมณะและพราหมณ์ตั้งให้ไม่ใช่นามที่พวกเทวดาตั้งให้ พระนามว่าพราหมณ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้านี้มีในที่สุดแห่งวิโมกข์นะ ที่สุดแห่งวิโมกข์ก็คือพระอรหัตผลนั่นเอง ตัววิโมกข์นั่นคือ อรหัตมรรค แต่พอมาถึง อรหัตผลเรียกว่าที่สุดแห่งวิโมกข์ นะ คำว่าพราหมณ์นี้พูดง่ายๆพอบรรลุความเป็นพระอรหันต์นะ ได้ชื่อว่าพราหมณ์เลยนะครับ คำว่าพราหมณ์นี้เป็นสัจจิกาบัญญัติ นะบัญแปลว่าบัญญัติที่มีการกระทำสัจธรรมให้แจ้ง นะไม่ใช่บัญญัติ <coughs> ที่บุคใครๆแต่งตั้งร้องเรียกกันเอาเอง ในพระเอกสักว่าเป็นบัญญัติที่ปรากฏขึ้นโดยเป็นพระนามที่ทรงได้มาพร้อมกับการที่ทรงย่ำยีกองทัพมารกำจัดอกุศลธรรมทั้งหลายอันชั่วช้าที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ได้มาซึ่งพระสัพพัญญุตญาณ ที่โคนโพธิพฤกษ์นะ พอว่าโคน ต้นโพนั่นเองนะครับ แต่ว่าพูดว่าโคนต้นโพมันธรรมดาไป เอาโคนโพธิพฤกษ์แค่นั้น เพราะเหตุนั้นบัณฑิตจึงเรียกขานพระตถาคตว่าพระ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนพระเอตระจึงเรียกขานพระตถาคตว่าพระราชาเล่า เอาละยอมรับว่าได้พระนามว่าพระพราหมณ์เพราะเหตุนี้แต่ทีนี้ยังมีนะว่าพระราชา ซึ่งมันขัดแย้งกันอยู่ พระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรธรรมดาว่าพระราชาพระองค์ใดพระองค์หนึ่งย่อมครองราชสมบัติ ปกครองชาวโลกขอถวายพระพรแม้พระผู้มีพระภาคก็ทรงครองราชสมบัติโดยธรรมนี่นะ ทรงปกครองชาวโลกพร้อมทั้งเทวดาพร้อมทั้งมารพร้อมทั้งพรหม และหมู่ประชาพร้อมทั้งสมณะและพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ในหมู่โลกธาตุแม้เพราะเหตุนั้น บัณฑิตจึงเรียกขานพระตถาคตว่าพระราชา นะราชสมบัติของพระองค์ก็คือธรรมของพระที่พระองค์ทรงบรรลุ โดยเฉพาะโพธิปักขิยธรรม37ประการ นะ แล้วก็ปกครองชาวโลกอีกนั่นก็คือใช้คำสอนอนุศาสตร์ชาวโลกให้ประพฤติอยู่แต่ ใน ธรรมฝ่ายดีงาม ให้ละอกุศลเจริญกุศลนะนี่แหละเป็นการปกครองที่ยิ่งใหญ่ นะครับ เนี่ยพระเอกเนี่ยบัณฑิตจึง เรียกการพระตถาคตว่าพระราชา ขอถวายพระพรธรรมดาว่าพระราชาทรงครอบงำมนุษย์ทุกคน ทรงทำหมู่พระญาติให้บันเทิงทำหมู่ศัตรูให้เศร้าโศก ทรงยกเศวตฉัตรอันขาวสะอาดปราศจากมลทินที่มีคันถือเป็นแก่นไม้ เป็นไม้แก่นมั่นคงประดับด้วยซี่ไม่ต่ำกว่าร้อย นะ ฉัตรใหญ่เหลือเกินนะครับนำมาซึ่งพระยศและพระสิริที่ยิ่งใหญ่ ขอถวายพระพรแม้พระผู้มีพระภาคก็ทรงทำกองทัพมาร ผู้ปฏิบัติผิดให้เศร้าโศกนี่นะ ทรงทำเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายผู้ปฏิบัติชอบให้บันเทิง คือให้บันเทิงอยู่ในธรรม ทรงยกเศวตฉัตรอันขาวสะอาดปราศจากมลทินคืออะไรเศวตฉัตรคือพระวิมุตติอันประเสริฐเป็นยอดที่มีคันถือ เป็นไม้แก่นมั่นคงคือขันตินะวิมุตตินะทำอันเป็นเหตุหลุดพ้น นะครับ นี่คือเศวตฉัตรเศวตฉัตรนี้จะประคับประคองอยู่ได้ก็ด้วยอาศัยคันถือคือขันตินะครับ ขาดขันติสักอย่างเดียวคุณธรรมทั้งหลายทั้งปวงล่มพินาศไปสิ้น นะวิมุตติอะไรจะไปพูดถึงนั้นนะครับ นะ ทำตัวให้พ้นจากอบายอย่างลำบากเลยขาดขันติ จะไปบอกวิมุตติอะไรกับเขา ประดับด้วยซี่ตั้งร้อยคือพระญาณประเสริฐ นำมาซึ่งพระยศและพระสิริที่ยิ่งใหญ่ในหมู่โลกธาตุ นะเช่นเดียวกับพระราชาทั้งหลายแม้เพราะเหตุนั้นบัณฑิตจึงเรียกขานพระตถาคตว่าพระราชานะ จะว่าต่อไปอีกนะครับเวลาก็ไม่พอแต่แล้ววันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในความส่วนที่เหลือก็ไปต่อนะ คราว เดือนคราวนี้มันเป็นครั้งที่เท่าไหร่
ได้อีกครั้งค่ะ ได้26อีก
ได้อีกครั้งหนึ่งแหละ
อาจารย์รบกวนถามตรงอภิชาติ บุคคลตรงนั้นนะคะอย่างคนที่เกิดมาสมัยนี้บางคนแค่2 ขวบครึ่งนี้เป็น IQ ดี IQ สูงนี่เขาเรียกว่ามาด้วยอะไร
IQ ดี IQ สูง
เป็นเขาเรียกอัจฉริยะ
แต่มัน อัจฉริยะในทางโลกเขากำหนดกันขึ้นมานะคิดเก่งคิดเลขได้มากมายคณิตศาสตร์เป็นเลิศอะไร นะแต่ว่าพวกนี้มีใจอย่างนี้หรือเปล่าแล้ว นะว่านี่บาปไม่ควรทำ แต่ว่านี่บุญควรทำมันมีอย่างนี้หรือเปล่าแล้ว ไอ้อย่างนี้ต่างหากที่ทำคนให้ประเสริฐ นะครับขาดไปก็กลายเป็นคนที่ นะ ไม่ประเสริฐเอาเลย นะอัจฉริยะ เป็นอัจฉริยะแต่ทำให้โลกเดือดร้อนก็ได้ นะ <laughs> ที่เขาถือกัน
อาจารย์เขามีจิตที่สืบเนื่องมาเป็นเด็กอัจฉริยะได้ยังไงคะ เพราะเร็วๆนี้ฟัง ของที่เขาไปเช็คที่จุฬา
ก็สมองมันก็เป็นพิเศษไปอย่างนั้นไม่ได้เกี่ยวกับไปทำกรรมอะไรที่ยอดเยี่ยมพิเศษ เพราะว่าในทางศาสนาไม่ได้ถือว่าไอ้ความสามารถพิเศษอย่างนั้นเป็นเรื่องยอดเยี่ยม นะไม่ได้เป็นช่วยพ้นทุกข์ นะไม่ได้ช่วยประสบความสวัสดี เพราะฉะนั้นจึงไม่มีการอบรมสมอง IQ อะไรเนี่ยนะครับ มันวัดสมองวัดสมอง นะเพราะทางเรามีแต่การอบรมจิต เป็นอย่างนี้ ขนาดสมองใช้งานไม่ได้เพราะเป็นโรคอัลไซเมอร์แต่จิตได้รับการอบรมมาก่อนก็ยังดีนะ ประคองตัวได้นะ วุ่นวายไปหมดจะทำนั่นทำนี่ซุกซนไม่รู้เรื่องอะไรพอเขาเปิดเทปให้ฟังหยุด นะถามว่าฟังรู้เรื่องไหมเรา แต่เสียงอย่างนี้นะครับ นะ ลำดับเสียงไม่ใช่ศักดิ์ศรีแต่เสียงได้ยินมาถึงโอ้ยลำดับคำพูดเกี่ยวกับภาษาธรรมมันคุ้นเคยมา เคยเลื่อมใสมาเพราะฉะนั้นจึงเลื่อมใสได้อีก นี่แหละจะเป็นปัจจัยให้เขา แม้ไม่รู้เรื่องรู้ราวนะครับความจำ พูดง่ายๆว่าอันตรธานสิ้นเชิงก็ไม่เสียหลัก นะอาศัยศรัทธาท่านที่มีอยู่บ้างอย่างนี้นะครับเกิดในเวลาตายใจผ่องใสไปสุคติได้ นะครับ ไอ้ความเป็นอัจฉริยะช่วยพ้นอบายได้เสมอ นะครับดีไม่ดีเป็นเหตุได้ทำบาป ได้มหันได้แยบยล มีแม่ทัพเยอรมันอยู่คนอย่างนั้นแม่ทัพอากาศ นะคอยเช็คสมองแล้วนี่ฉลาดที่สุดยอดเยี่ยมเลยมันเกริง นะครับโอ้ฆ่าคนยังไม่รู้จะเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ นะ ไอ้ที่เสนอให้เลิศทำมานะล้วนแต่ฉลาดหลักแหลม นายทัพนายกองทั้งหลายได้ยินได้ฟังโอ้ยกนิ้วเห็นด้วยกันไปหมด <laughs> นะ อย่าเอาเลยนะอัจฉริยะแบบนั้น นะครับ <laughs> เอาอริยะดีกว่า <laughs> วันนี้วันที่2ของเดือนตกลงเหลือคราวเดียวเหรออ๋อมิลินทปัญหาก็ต้องเหลือคราวเดียวถูกแล้วนะครับ อาทิตย์ อังคารที่4ของเดือนเอาละครับวันนี้เอาเพียงเท่านี้ ในที่สุดนี้ก็ขอความเจริญงอกงามในธรรมวินัยของพระตถาคต จงมีแก่ท่านทั้งหลายด้วยกัน